ครับก็ขอสวัสดีสำหรับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับในสัปดาห์นี้เราก็มาเรียนวิชา สุขศึกษานะครับ เรื่องของความภูมิใจในการเป็นเพศของตนเองหรือความภูมิใจในตนเองครับ ความภูมิใจในเพศของตัวเองนั้น ความถูกต้องหรือความถูกสร้างขึ้นมาให้มี2เพศคือเพศชายและเพศหญิงนะครับ ซึ่งทั้งสองเพศนี้มีความแตกต่างกันในหลายด้าน ดังนั้นในความรู้สึก มีความรู้ในเรื่องของเพศทำให้มีความปฏิบัติตน ในเรื่องของ ในทางที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ เพศชายและเพศหญิงต้องถูกกำหนดขึ้นนะครับมาให้เป็นความแตกต่างนะครับ ทั้งทางร่างกายแล้วก็บทบาทหน้าที่ของทางสังคมครับ สิ่งที่เพศชายและเพศหญิง นะครับมีเหมือนกันก็คือการมีสิทธิ หรือมีสิทธิ์มีคุณค่าในตนเองเหมือนกันครับ ส่วนตรงนี้ ก็ เพศชายและเพศหญิงนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกหรือรูปร่างหน้าตานะครับแต่ขึ้นอยู่กับการเป็นคนดีมีการปฏิบัติตน ที่ดีและเหมาะสมนะครับในการเป็น ความภาคภูมิใจในเพศของตนเองนะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับลักษณะทางเพศนะครับส่วนใหญ่แล้วมีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องเพศ มีความรู้ในเรื่องเพศเช่นการปฏิบัติตนตามเพศ มารยาททางสังคมที่เหมาะสม กับเพศของที่ตัวเองนั้นเป็นอยู่นะครับบทบาททางเพศ นะครับ ล้วนแล้วแต่ละคนนะครับก็จะมีบทบาทของตัวเองนะครับทางเพศชายจะทำหน้าที่ของการเป็น พ่อบ้าน ที่ดีส่วนเพศหญิงก็เป็นแม่บ้านที่ดีนะครับ ส่วนเด็กๆแล้วก็จะเป็นเด็กผู้ชาย ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องของงานที่หนักๆส่วนผู้หญิงเพศหญิงก็จะเป็นงานเบาๆสำหรับในการ นะครับ ทำงานบ้าน ล้างถ้วยล้างชามช่วยพ่อช่วยแม่อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนแล้วสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั้นเพศชายและเพศหญิงก็มีลักษณะในความเป็น เพศของตัวเอง แยกออกได้ดังนี้ ชาย ข้อที่1ก็คือเป็นผู้นำ ครับเป็นผู้นำ ปกป้องคุ้มครอง ครับปกคุ้มครองอะไร ปกคุ้มครอง ผู้ที่อ่อนแอกว่า ข้อ3มีความอดทนเข้มแข็งแข็งแรง 4พูดจาสุภาพกับทุกคน 5ไม่ก้าวร้าวหรือ ไม่กล่าวหาร้ายกับผู้อื่นให้เกิดความเสียหาย 6 ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับ 7 มีความเสียสละกับผู้อื่น นะครับ มาดูส่วนของผู้หญิงนะครับส่วนของผู้หญิงเลย ก็คือ 1. ดูแลบ้าน ให้สะอาดเรียบร้อย 2. เป็นไงครับ มีเมตตากรุณาต่อทุกคน 3. มีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยน 4. พูดจาสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานกับทุกคน ข้อที่ 5ในส่วนข้อที่ 5 นั้นก็ ไม่ก้าวร้าวหรือกล่าวร้ายกับคนอื่นครับไม่กล่าวร้ายกับผู้อื่น นะครับ 6. ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 7. รักนวลสงวนตัวไม่ให้ผู้ชายมาถูกเนื้อต้องตัว ครับในส่วนตรงนี้ ของผู้หญิง มาดูความแตกต่างนะครับความแตกต่างของ ระหว่างเพศชายและเพศหญิง 1. มีลักษณะของอวัยวะเพศแตกต่างกัน 2. การแต่งกายผู้ชายจะสวมกางเกง ผู้หญิงจะสวมกระโปรงนะครับ หรือ ในบางครั้งอาจสวมกางเกง นะครับ 3. ผู้ชาย พูดลงท้ายด้วยสุภาพคำว่าครับ ส่วนผู้หญิงพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพด้วยคำว่าค่ะ นะครับ 4. ผู้ชายใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าผมหรือกระผม ส่วนผู้หญิงใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าดิฉัน นะครับ ในส่วน ข้อที่ 5 ผู้ชายมีลักษณะเข้มแข็งบึกบึนมีหน้าที่ในการดูแลปกป้องผู้หญิง ผู้หญิงก็มีลักษณะอ่อนโยนนะครับ มีหน้าที่ในการอุ้มท้องเพื่อให้เกิดกำเนิดทารก อย่างแม่เราเนี่ย การอุ้มกำเนิดก็คือแม่ เราตั้งครรภ์เราเนี่ยนะครับอุ้มท้องเรามาแต่เล็ก ข้อต่อไปนะครับ พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศนะครับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศ ตรงนี้พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศ หนึ่งนะครับ เพศชายเป็นเพศที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำมีความเข้มแข็งความประพฤติดังนี้ 1. เป็นสุภาพบุรุษ รู้จักให้เกียรติและยกย่องเพศหญิง 2. นะครับมีเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเสียสละมีความรับผิดชอบ และมีความห่วงใยผู้อื่น ห่วงใยผู้อื่นด้วยนะครับ ความห่วงใยผู้อื่น หัวข้อต่อไป ไปหัวข้อที่9นะครับ มีความจริงใจนะครับ ซื่อสัตย์และไม่เอาเปรียบผู้อื่น ไม่ฉกฉวยล่วงเกินผลประโยชน์ของผู้หญิง ต่อไปมีความอดทนอดกลั้นสูงไม่ก้าวร้าวรุนแรง เป็นผู้พูดจาที่สุภาพเป็นผู้ที่ฟังที่ดี นะครับ ต่อไป เพศหญิง เป็นเพศหญิงรับการยกย่องว่าเป็นเพศหญิงที่มีความอ่อนโยนควรประพฤติดังนี้ มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยมีความอดทนอดกลั้น นะครับเป็นคุณค่าของตนเองนับถือตนเองและนวลสงวนตัว นะครับ มีความจริงใจและซื่อสัตย์ มีความห่วงใยและเอาใจใส่ผู้อื่น และให้เกียรติผู้อื่นนะครับ เป็นผู้พูดที่ดีพูดจาไพเราะ มาดูการปฏิบัติตนต่อเพศ นะครับ เพื่อนต่างเพศ ในส่วนของผู้ชายไม่ควรแกล้งหรือรังแกผู้หญิงนะครับ ไม่ควรรังแกผู้หญิงเลย ตรงนี้ ผู้หญิงไม่ควรนินทาพูดจาเยาะเย้ยผู้ชายครับ 2ปฏิบัติตนต่อ กันอย่างสุภาพอ่อนโยนไม่ทะเลาะกันผู้ชายให้ควรให้เกียรติผู้หญิงด้วย ส่วน ข้อที่3ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกัน ในส่วนตรงนี้ ในเรื่องหัวข้อ วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของความภูมิใจนะครับ ของตนเองในเพศตนเองที่เกิดมาครับ ความภาคภูมิใจ นะครับของเพศของตนเองครับ เราสามารถ นะครับที่จะ พัฒนาตนเองในการ เป็นผู้ใหญ่เกิดขึ้นครับสำหรับวันนี้ ครูก็ขอ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ